ขายถูกก็จะขายดีนะครับ แต่ถ้าขายแพงไปก็จะขายไม่ออกนะครับ เมื่อเราลงไลน์แล้วก็จะมีคนนะครับ แบบมาซื้อแบบยังไงนะเสนอขายกันทั้งประเทศนะครับ แล้วก็จะเป็นโอกาสดีนะครับของผู้ซื้อไง ผู้ซื้อเขาจะได้ไล่ดูคอมเมนต์ได้นะครับ ผู้ซื้อเนาะเขาจะได้ดูไล่ดูคอมเมนต์ได้ว่าคนไหนขายเท่าไหร่อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆที่มีนะครับ ขายกันให้ถูก ขายให้จริงใจ ค้าขายให้ถูก ถ้าเพื่อนๆขายถูก เพื่อนๆจะขายได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆขายแพงเป็นล้านแบบนี้นะครับ ก็จะขายช้านั่นเองนะครับ เหมือนที่ตีขายอยู่หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นอย่างเงี้ย ขายตั้งสองปีแล้วเห็นไหมครับ ยังขายไม่ออกเลยนะครับ ขายหนึ่งล้านนะครับ เจ็ดหมื่นนะ ขายมาตั้งสองปีแล้วก็ยังขายไม่ออกเห็นไหมครับ มาครับสำหรับเพื่อนๆที่มีแบงค์สิบบาทโบราณนะครับ ผ่านใช้แบบนี้นะครับรีบขายกันให้ถูกนะครับ แต่ก่อนขายนะ ก็อย่าขายกันขาดทุนเกินไปนะครับ เพราะอย่าลืมนะ แบงค์รุ่นนี้สมัยก่อนเนี่ย ทองคำบาทหนึ่งประมาณ สามพัน สามพันห้าร้อย สี่พัน อ่ะ แบงค์รุ่นนี้ในยุคนั้นนะ ทองคำบาทละประมาณ สี่พัน นะครับ ไม่เกินนะ วันนี้ทองคำบาทละ สี่หมื่น กว่าไปแล้วนะครับ ไม่รู้วันนี้ถึง สี่หมื่นสองพัน กันแล้วหรือยังนะครับ เห็นไหมครับ คนที่มีแบงค์แบบนี้ถ้าอยากจะขายนะ ต้องใจเย็นๆนะครับ คำนวณดีดค่าทองกันก่อน ถ้าเพื่อนๆขายขาดทุนค่าทองอ่ะ เพื่อนๆขายแล้วก็จะจนลงทันทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะ ขายแล้วนะครับ ขาดทุนค่าทองนะ เพื่อนๆก็จะจนลงทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเพื่อนๆขายขอบพระคุณมากครับ เพื่อนๆส่งหัวใจมาให้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ เพื่อนๆส่งหัวใจมาให้นะครับ มาครับ แต่เพื่อนๆต้องแบบ win-win แล้วก็แมนแมนแล้วก็ต้องจริงใจกันนิดนึงนะครับ เพื่อนๆต้อง win-win แล้วก็แมนแมนแล้วก็ต้องจริงใจกันนิดนึง เพราะอะไรรู้ไหมครับ เวลาเราลงสนามแล้วนะครับ เราต้องมีน้ำใจนักกีฬา คือหมายถึงว่าใครๆเขาก็มีของเหมือนกันบ้างนะครับ แล้วก็บางทีนะ เขาก็แบบจะขาย dump ราคาเราบ้างก็จะไม่กดกันเหมือนที่ดิขายอยู่ที่หนึ่งล้านกับเจ็ดหมื่นบาทเงี้ยหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นนะครับ ตอนนี้คนขาย dump ราคาติเยอะแยะเลยนะครับ ติก็ไม่โกรธเลยเห็นไหมครับ ถ้าติขายหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสองปีขายไม่ออก เพื่อนๆจะขายเท่าไหร่ก็ว่ากันไปถูกต้องไหมครับ ติขายไม่ได้ติก็ไม่โกรธเห็นไหมครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะครับอ่าตามผมตามหาคนซื้ออยู่นานแล้วขอบพระคุณมากครับอ่าสำหรับเพื่อนๆที่มีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีนะครับ แล้วก็อยากขายเนาะเพื่อนๆนะครับเพราะถ้าลงไลฟ์ไปเดี๋ยวคอมเมนต์มันจะหายนะถ้าคอมเมนต์ถ้าคอมเมนต์ในไลฟ์สดเนี่ยบางทีเดี๋ยวอ่าอะไรนะเขาเรียกว่าข้อความจะหายไป เพื่อนๆช่วยกดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วเป็นคอมเมนต์ในคลิปที่สาม อ่าเพื่อนๆนะครับอ่าช่วยกดติดตามนะครับ แล้วไปคอมเมนต์นะในคลิปที่สามนะครับ ว่าเพื่อนๆมีกี่เหรียญนะครับ ช่วยนิดนึงนะครับเพื่อนเพราะว่าพอลงลงไลฟ์ไปปุ๊บเนี่ยข้อความมันจะหายหมดไงพอลงไลฟ์ไปปุ๊บเนี่ยข้อความจะหายหมดเพื่อนๆช่วยติดนิดนึงนะครับกดติดตามนะแล้วไปคอมเมนต์ใต้คลิปที่สามว่าเพื่อนๆมีกี่เหรียญนะครับมีรุ่นนี้กี่เหรียญนะครับมีรุ่นนี้กี่เหรียญและจะขายกันเท่าไหร่นะครับและคนพอเราไปคอมเมนต์กันมากๆนะครับคนซื้อเขาจะได้เปรียบนะครับคนซื้อเขาได้เปรียบอย่างไรนะครับคนซื้อเขาก็จะไปหลุดดูไงครับไปไล่ดูว่าเฮ้ยใครขายถูก นะครับใครขายถูกนะครับเขาก็จะสนใจนะครับอ่าเยี่ยมเลยครับเพื่อนๆที่มีรบกวนนิดนึงนะครับเพื่อนๆที่มีรบกวนนิดนึงก็คือกดติดตามเนาะแล้วไปคอมเมนต์ในคลิปที่สามกดติดตามเข้าหน้าโปรไฟล์ครับแล้วไปคอมเมนต์นะครับใต้คลิปที่สามว่าเพื่อนๆอ่ะมีทั้งหมดกี่เหรียญเนาะมีกี่เหรียญจะขายเหรียญละเท่าไหร่นะครับอ่ะตีจะได้ไล่ไปดูด้วยนะครับขายให้ถูกจะขายได้นะครับขายแพงเหมือนตีก็จะขายยากนั่นเองนะครับหนึ่งล้านกับเจ็ดหมื่นนะครับตีขายมาสาม สองปีแล้วแหละไม่ใช่สามปีขายมาสองปีแล้วครับยังขายไม่ได้เลยนะครับเห็นไหมครับการขายแพงก็จะคือขายช้านั่นเองนะครับแต่ไม่รีบนะไม่รีบมีแบงค์สิบเยี่ยมเลย เพื่อนๆครับช่วยกดติดตาม กดติดตามเสร็จไปคอมเมนต์ใต้คลิปที่สามไปคอมเมนต์ใต้คลิปที่สามว่าเพื่อนๆมีอะไรนะครับต้องการขายเท่าไหร่นะครับแล้วหลังจากนี้คนไทยหกสิบล้านคนน่ะจะมาคอยดูสินค้าของเพื่อนๆก็คือจะมาไล่คอมเมนต์ของเพื่อนๆดูว่าเฮ้ยใครขายถูกบ้างเป็นธรรมดานะครับทุกคนจะชอบของถูกนะครับทุกคนเขาก็จะชอบของถูกกันนะครับอ่าพอใครขายถูกเนี่ยก็ใน TikTok มันเป็นโซเชียลอยู่แล้วถูกไหมฮะใน TikTok จะเป็นโซเชียลอยู่แล้วก็จะมีการนะครับเพิ่มเพื่อนกันได้นะครับมีการเพิ่มเพื่อนกันได้ใน TikTok นี่แหละอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับอ่ะมากลับมาเข้าเรื่องนี้ก่อนแบงค์สิบบาทนะครับแบงค์เนี้ยจะเป็นแบงค์ที่มีสภาพคล่องสูงนะครับเป็นแบงค์เนาะที่มีสภาพคล่องสูงแล้วก็ขายดีมากๆนะครับออกตัวง่ายขายตัวขายเร็วเออออกตัวรุ่นนี้ออกตัวง่ายแล้วก็ขายได้เร็วนะครับแต่เพื่อนๆต้องขายกันให้ถูกนะครับแล้วก็เออแต่บางคนตอนนี้ก็อยากได้แล้วถูกไหมบางคนตอนนี้เขาก็อยากได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดนะเข้าไปดูคลิปที่สามแล้วไม่ถูกใจราคาอ่าเข้าไปดูคลิปที่สามเพื่อนๆขายกันที่เท่าไหร่เนี่ยเราไปดูคอมเมนต์ว่าเพื่อนๆขายกันที่เท่าไหร่แล้วไม่ถูกใจราคานะครับก็จะมีวิธีการออกให้เพื่อนๆนิดนึงดังนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวหาวิธีการทางออกให้เพื่อนๆกันก่อนนิดนึงนะครับ <coughs> สำหรับนะครับเพื่อนๆที่แบบเนาะอ่าไปไล่ดูราคาแล้วว่าเอ้ยคนไทยทั้งประเทศขายกันที่เท่าไหร่แล้วเราอยากได้ไม่อยากได้เนี่ยเราสามารถกดติดตามนะครับกดติดตามปุ๊บนะครับกดติดตามปุ๊บแล้วก็เข้าไปอยู่ช่วงคำแนะนำตัวแบบเนี้ยช่วงคำแนะนำตัวเนี่ยจะมีนะครับเว็บกลางหรือเว็บไซต์กลางของทางเราเนี่ยเพื่อนๆเอาไม่ได้ห้ามบอกห้ามบอกมีจิ้มลิ้มนะกันอ่ะมีจิ้มลิ้มให้เพื่อนๆเขาไปไป recheck ราคาได้นะครับมีจิ้มลิ้มเนาะให้เพื่อนๆอ่ะไป recheck ราคาได้ว่าเออราคาเท่าไหร่ถึงน่าซื้อน่าขายกันนะครับเมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับอ่ากดติดตามนะครับกดติดตามเสร็จนะครับแล้วก็ไปคอมเมนต์นะครับอ่าไปคอมเมนต์นะครับใต้คลิปที่สามว่าเพื่อนๆนะครับมีเท่าไหร่นะครับจะขายเท่าไหร่นะมาเรามาขายกันในไลฟ์ด้วยนะครับมาขายกันในไลฟ์ด้วยนะครับเพื่อนๆที่มีแบงค์สิบบาทแบบนี้จะขายใบละเท่าไหร่นะครับใส่กันมาเลยครับอ่าเราจะอยู่ด้วยกันประมาณอีกห้านาทีนะเราจะอยู่ด้วยกันอีกห้านาทีเพื่อนๆที่มีแบงค์สิบบาทเรามาขายแข่งกันให้คนซื้อเขาได้เปรียบกันนะครับเพื่อนๆที่มีแบงค์สิบบาทแบบนี้นะครับจะขายใบละเท่าไหร่ใส่มาครับเอาเฉพาะแบงค์สิบก่อนนะ สามนาทีเราเล่นกันสามนาทีครับเพื่อนๆจะขายใบละเท่าไหร่นะครับแบบผ่านใช้แบบนี้เนาะแบบผ่านใช้แบบนี้เพื่อนๆนะครับอ่าเดี๋ยวเหรียญแป๊บเดียวครับเพื่อนๆใจเย็นๆครับเพื่อนๆบอกมีเหรียญผมมีเหรียญผมมีเหรียญนะครับใจเย็นๆนะครับเหรียญเพื่อนๆที่มีเนี่ยเพื่อนๆที่มีเหรียญนะครับไปคอมเมนต์ใต้คลิปที่สามครับเพื่อนๆกดติดตามแล้วไปคอมเมนต์ใต้คลิปที่สามว่าเพื่อนๆมีเหรียญเท่าไหร่นะส่วนในไลน์นี่จะเป็นแบงค์นะครับในไลน์เนาะก็จะเป็นแบงค์นะครับอ่ะโอเคครับอ่าโอเคครับเพื่อนๆบอกว่าปล่อยที่ หกพัน นะครับมีใครจะขายถูกกว่า หกพัน มีไหมครับเห็นไหมครับเราก็จะขายแบบนะแข่งกันขายเนาะเออแข่งกันขายแบบนี้แล้วเดี๋ยวราคามันก็จะลงมาเองนะครับเพื่อนๆท่านแรกนะครับบอกว่ามีแบงค์นะครับสิบบาทแบบนี้ขาย หกพัน นะครับมีใครจะขายถูกกว่า หกพัน มีไหมครับมีใครจะขายถูกกว่า หกพัน มีไหมครับเป็นการขายแข่งกันนะครับพอเราขายแข่งเนี่ยผู้ซื้อเขาก็จะได้เปรียบนะครับเพราะเขาจะได้ไล่มาดูนะครับเเขาจะได้ไล่แบบดูคอมเมนต์ไงว่าเออใครขายถูกนะครับยิ่งคนขายถูกเนี่ยคนซื้อเขาก็ยิ่งชอบนะครับมากันเลยครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆจะปล่อยที่เท่าไหร่นะครับอ่า สามพัน มาแล้วเห็นไหมครับท่านแรกมา หกพัน ใช่ไหมท่านที่สองนะครับมาขายที่ สามพัน เห็นไหมครับเออเห็นไหมครับเขาขายกันที่ สามพัน แล้วนะครับมีใครจะขายถูกกว่า สามพัน มีอีกไหมครับ มีใครจะขายถูกกว่า สามพัน มีอีกไหมครับอ่าเห็นไหมครับพอเราเข้าตลาดเราห้ามโกรธกันนะเออ <laughs> เพื่อนๆมาขายห้าสิบเก้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคนในไลฟ์กระเจิงนะครับ <laughs> บางคนมาขายห้าสิบเก้าบาทเลยก็คือแบบว่านะเดี๋ยวคนในไลฟ์กระเจิงไปนะครับ <laughs> มาครับเพื่อนๆจะขายเท่าไหร่นะครับใส่กันมา <laughs> อ่ามีครับขาย สามพัน นะบางคนมาปุ๊บมาขายห้าสิบเก้าเดี๋ยวคนในไลฟ์กระเจิงกันหมดนะครับไม่ไม่ได้ว่าผิดนะ อ่าไม่ได้ว่าผิดนะเพื่อนๆนะไม่ได้ว่าผิดนะครับไม่ผิดนะครับการขายเนาะแต่ว่าการขายเพื่อนๆต้องคำนวณเล็กน้อยนะครับอ่าเพื่อนๆคำนวณกันเล็กน้อยว่าเอ้ยอยู่สมัยก่อนทองคำบาทละ สี่พัน น่ะสมัยก่อนทองคำบาทละ สี่พัน ทุกวันนี้ทองคำบาทละ สี่หมื่น ใครจะขายขาดทุนอ่ะมันก็ขายง่ายไงขาดทุนมากเท่าไหร่นะครับยิ่งขายดีเนาะการขายขาดทุนนะขายง่ายถูกต้องไหมครับขายถูกด้วยขายขาดทุนด้วยเออเป็นใครใครก็ซื้อนะครับถูกไหมครับเพราะอย่าลืมสิทองคำบาทละตั้ง สี่พัน อ่ะยุคนั้นนะวันนี้ทองคำบาทละ สี่หมื่น นะครับมาครับตอนนี้นะครับเห็นไหมครับราคาจาก หกพัน เปิดตัวคนแรกเนาะตอนนี้นะครับเพื่อนๆมาขายกันที่ สองพันห้าร้อย แล้วนะครับ อ่าสนุกดีครับขายพันเดียวพอครับนี่ครับสนุกดีขายพันเดียวพอนะครับชอบนะครับชอบการไลฟ์นะครับขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆชอบการไลฟ์ขอบพระคุณมากครับเห็นไหมครับจาก หกพัน เนาะตอนนี้ราคาก็ตกเหลือพันเดียวแล้วนะครับมีใครจะขายถูกกว่า หนึ่งพัน บาทมีอีกไหมครับมีใครจะขายถูกกว่าโอ้ ห้าพัน ไม่พูดถึงนะครับเพราะตอนนี้ราคาจากห้าจากไม่ไม่ไม่ได้ว่าผิดนะการขาย ห้าพัน ไม่ได้ว่าผิดนะครับเพราะว่าสะสมกันมาตั้งนานถูกต้องไหมครับแต่ว่าตอนนี้เราลงสนามการประมูลไปแล้วนะครับเราลงสนามการประมูลไปแล้วเนี่ยแล้วทุกคนก็แห่กันขายถูกนะครับราคาตอนนี้เปิดตัวที่ หกพัน นะครับแล้วก็ราคาตอนนี้ตกเหลือนะครับพันเดียวนะครับอ่ามีใบเดียวจะขาย ห้าพัน ไม่ผิดนะครับไม่ผิดอ่าเพื่อนๆมีใบเดียวเนาะจะขาย ห้าพัน ก็ไม่ได้ผิดนะเพียงแต่ว่าคนซื้อเขาไม่ซื้อนะครับ <laughs> คนซื้อก็ไม่ซื้อเพราะคนซื้อเขาก็ชอบของถูกไงเวลาเพื่อนๆไปไปห้างเนาะเวลาเพื่อนๆไปห้างเนาะเพื่อนๆไปช้อปปิ้งอ่ะมีสองร้านขายเสื้อผ้ารุ่นเดียวกันหรือว่าขายของชิ้นเดียวกันเนี่ยเจ้าหนึ่งขาย หกพัน เจ้าหนึ่งขายพันเดียวอย่างเงี้ยเขาก็ต้องไปมองเจ้าที่ขายพันหนึ่งถูกต้องไหมครับมาครับตอนนี้ใครจะขายถูกกว่า หนึ่งพัน บาทบ้างมีไหมครับ มีใครจะขายถูกกว่า หนึ่งพัน บาทบ้างนะครับส่วนคนซื้อนะครับที่อยากจะซื้อแล้วตอนนี้นะครับอ่าคนซื้อที่อยากจะซื้อแล้วตอนนี้แต่กลัวว่าแต่กลัวว่าเอ้ยเราจะซื้อแพงไปไหมเราจะเสียหลักอ่าเขาเรียกว่าเสีย เสียรู้เออเขาเรียกว่าเราจะเสียรู้ไปไหมถ้าซื้อเป็นพันเราจะซื้อแพงไปไหมนะครับเพื่อนสามารถนะครับกดติดตามนะแล้วเข้าไป recheck นะครับจิ้มลิงก์อ่ะจิ้มลิงก์แล้วก็ไปตรวจสอบราคาได้นะครับในช่องคำแนะนำตัวเนี่ยจะมีให้เพื่อนๆไปเช็คราคากันก่อนได้นะครับเพราะว่าตีก็ไม่ได้อยากให้แบบผู้ซื้อเขาขาดทุนนะเออก็ไม่ได้อยากให้ผู้ขายขาดทุนเช่นเดียวกันนะครับไม่ได้อยากให้ผู้ซื้อขาดทุนแล้วก็ไม่ได้อยากให้ผู้ขายนะขาดทุนนะครับเพื่อนๆสามารถนะครับกดติดตามเข้าหน้าโปรไฟล์แบบนี้แหละพอเข้าหน้าโปรไฟล์แบบนี้แล้วก็ไปจิ้มลิงก์ดู recheck ราคาได้นะครับไป recheck นะครับราคาได้นะว่าเพื่อนๆอ่ะอยากจะปล่อยกันที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็อยากจะซื้อที่เท่าไหร่นะครับ อ่าเพื่อนๆสามารถกดติดตามครับแล้วก็ไปจิ้มลิงก์ได้นะครับจะทำจิ้มลิงก์ให้แล้วแหละเพื่อนๆกดติดตามปุ๊บแล้วก็ไปจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์นี่แหละเข้าหน้าโปรไฟล์ปุ๊บไปจิ้มลิงก์ไป recheck ราคากันก่อนได้นะครับกดติดตามปุ๊บนะครับกดติดตามปุ๊บนะแล้วก็ไป recheck ราคากันก่อนได้นะครับเหลือเวลาหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วนะครับเหลือเวลาหนึ่งนาทีสุดท้ายก็เป็นการขอบพระคุณเพื่อนๆแล้วกันนะครับที่มาร่วมสนุกในไลฟ์ของเรานะครับเฉพาะเพื่อนๆที่กดติดตามเท่านั้นนะจะให้สิทธิพิเศษนะครับเพื่อนๆที่กดติดตามตีจะให้สิทธิพิเศษนะครับเพื่อนๆแคปจอนี้ไว้เลยนะครับเป็นแบงค์สิบบาทนะครับไม่ผ่านใช้นะครับเป็นการขอบพระคุณเพื่อนๆนะที่เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับเพื่อนๆแคปจอไว้ก่อนเลยครับ อ่าเพื่อนๆแคปจอไว้ก่อนเดี๋ยวเรื่องเรื่องเรื่องนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเรื่องเหรียญพญาครุฑนะขอเก็บไว้ก่อนนะครับมาให้เพื่อนๆแคปจอรุ่นนี้ก่อนนะครับมาครับแคปจอเลยนะครับแบงค์สิบบาทไม่ผ่านใช้ของแท้นะครับอ่าไม่ผ่านใช้ของแท้นะครับแคปไว้ก่อนเลยเพื่อนๆแคปจอดันจอแคปจอดันหนึ่งไว้ก่อนเลยเดี๋ยวปล่อยพิเศษให้สำหรับเพื่อนๆนะเพราะหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วเราจะอยู่กันนะครับเอาไปเลยครับร้อยเดียวครับขายให้ร้อยเดียวฟรีส่งครับขายให้ร้อยเดียวฟรีส่งใครสนใจแคปภาพดันหนึ่งมาเลยครับใครสนใจรับนะครับกดติดตามแคปภาพดันหนึ่งครับร้อยเดียวฟรีส่งของแท้ครับกดติดตามนะครับแคปภาพดันหนึ่งมาแล้วนะครับขอบพระคุณมากครับอ่าแคปภาพดันหนึ่งมาเลยครับใครสนใจนะครับแคปภาพดันหนึ่งสองท่านแล้วนะครับสามท่านแล้วนะครับร้อยเดียวฟรีส่งจริงๆครับร้อยเดียวฟรีส่งให้ครับสามท่านสี่ท่านแล้วนะครับสี่ท่านแล้วนะครับอ่าสี่ท่านแล้วนะครับ ร้อยเดียวครับขายให้ร้อยเดียวของแท้ครับของแท้มีลายน้ำกับเส้นไมโครฟิล์มด้วยเอามีลายน้ำกับเส้นไมโครฟิล์มด้วยของแท้ไม่ผ่านใช้ครับ ร้อยเดียวฟรีส่งเป็นการขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับได้เฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะครับแคปจอดันหนึ่งมาเลยครับแคปภาพดันหนึ่งร้อยเดียวฟรีส่งครับเพื่อนๆจ่ายแค่ร้อยเดียวนะแล้วก็ฟรีส่งให้ด้วยเอาร้อยเดียวฟรีส่งของแท้ไม่ผ่านใช้ครับแคปภาพดันหนึ่งมาเลยเพื่อนๆขอบพระคุณมากครับห้าท่านแล้วนะครับหกท่านแล้วนะครับหกท่านแล้วนะครับแคปภาพดันหนึ่งมาเลยครับแคปภาพปุ๊บแคปจอแล้วก็ดันหนึ่งมาเลยร้อยเดียวฟรีส่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามเท่านั้นนะครับสิทธิ์นี้นะครับไม่ได้ว่ามาขายกันง่ายๆนะครับสิทธิ์นี้ไม่ได้มาขายกันง่ายๆนะครับอ่าให้เฉพาะเพื่อนๆที่กดติดตามเท่านั้นนะครับเพื่อนๆกดติดตามนะร้อยเดียวฟรีส่งร้อยเดียวฟรีส่งครับร้อยเดียวครับแล้วติดฟรีส่งให้ด้วยเป็นการขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับเป็นการขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับเจ็ดท่านแล้วนะครับร้อยเดียวฟรีส่งนะครับเจ็ดท่านแล้วนะ อ่าเจ็ดท่านแล้วนะครับร้อยเดียวนะครับฟรีส่งครับร้อยเดียวฟรีส่งนะครับอ่าแคปภาพดันหนึ่งครับแปดท่านแล้วครับเก้าท่านนะครับสิบท่านแล้วครับอ่าตอนนี้สิบท่านแล้วนะครับรับไปแล้วนะครับร้อยเดียวฟรีส่งครับร้อยเดียวเป็นการขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับคือขายให้ร้อยเดียวเออขายให้ร้อยเดียวแล้วฟรีส่งให้ด้วยนะครับร้อยเดียวฟรีส่งนะครับ ขอบพระคุณมากครับเฉพาะเพื่อนๆที่กดติดตามเท่านั้นนะครับแคปภาพดันหนึ่งมาเลยนะครับแคปภาพดันหนึ่งมาเลยนะครับแคปภาพปุ๊บดันหนึ่งมาเลยนะครับ แล้ววิธีการรับนะครับวิธีการรับก็คือเพื่อนๆกดติดตามปุ๊บเนี่ยแล้วก็เข้าไปช่องคำแนะนำตัวนะไปช่องคำแนะนำตัวจะมีให้เพื่อนๆจิ้มลิงก์เข้ามานะครับมีให้จิ้มลิงก์กันเข้ามานะครับอ่าได้จิ้มลิงก์กันเข้ามานะครับร้อยเดียวฟรีส่งครับร้อยเดียวนะครับฟรีส่งไม่เป็นการไม่ใช่เพื่อนๆไม่ใช่ประมูลอันนี้คือแบบว่าเป็นการขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูไลฟ์อ่ะเป็นการขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับร้อยเดียวฟรีส่งเป็นราคาที่ขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับที่มาเที่ยวในช่องของตีนะครับร้อยเดียวแล้วก็ฟรีส่งให้เป็นของแท้นะครับไม่ผ่านใช้เพื่อนๆเก็บได้เลยราคานี้เพื่อนๆเก็บได้เลยครับร้อยเดียวฟรีส่งแคปภาพดันหนึ่งมาเลยครับแคปภาพเมื่อกี้สิบเอ็ดคนแล้วนะรับไปนะครับสิบเอ็ดท่านแล้วนะของแท้ๆลายน้ำเส้นไมโครฟิล์มถูกต้องนะครับลายน้ำเล่นเส้นไมโครฟิล์มถูกต้องติดขายให้เพื่อนๆเป็นการขอบพระคุณเพื่อนๆเป็นการ thank you เพื่อนๆนะครับร้อยเดียวฟรีส่งครับร้อยเดียวฟรีส่งนะครับขายให้กับเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนกับตีในไลฟ์นะครับสิบสองท่านแล้วนะครับแคปภาพดันหนึ่งมาสิบสองท่านแล้วนะครับอ่าร้อยเดียวฟรีส่งครับร้อยเดียวฟรีส่งนะครับร้อยเดียวฟรีส่งให้เรียบร้อยเลยนะครับบริษัทยิ่งเจริญออกกรุ๊ปของเรานะครับบริษัทยิ่งเจริญออกกรุ๊ปของเราขายร้อยเดียวฟรีส่งให้กับเพื่อนๆที่มาเป็นเพื่อนๆในไลฟ์นะครับเข้ามาเป็นเพื่อนๆในไลฟ์นะแคปภาพดันหนึ่งมาเลยครับสิบสองท่านแล้วครับสิบสองท่านแล้วนะครับร้อยเดียวนะครับที่ร้อยเดียวนี่คือขอบคุณเพื่อนๆที่ว่าแบบนะสละเวลาเข้ามา ดูรายการดูไลฟ์ของเรานะครับดูไลฟ์ของบริษัทเรานะ สิบสองท่านแล้วนะครับ ของแท้ใช่ครับใช้งานได้ก็คือเอาไปจ่ายได้เข้าธนาคารได้ครับเป็นของจริงนะครับเป็นของแท้นะครับอ่าแล้วก็เข้าธนาคารได้นะครับแคปภาพดันหนึ่งมาเลยเพื่อนๆแคปภาพดันหนึ่งนะครับสิบสามท่านแล้วนะครับสิบสามท่านแล้วนะครับสิบสามท่านแล้วเนาะอ่าแคปภาพดันหนึ่งมาเลยเพื่อนๆแคปภาพดันหนึ่งมาเลยร้อยเดียวฟรีส่งของจริงครับของจริงของแท้นะครับร้อยเดียวแล้วก็ติฟรีส่งให้เรียบร้อยเลยร้อยเดียวครับและติฟรีส่งให้เรียบร้อยเลยครับนี่ลายน้ำเส้นไมโครฟิล์มนะครับเอาเข้าธนาคารตรวจสอบได้นะครับเอาเข้าธนาคารนะครับตรวจสอบได้เลยนะครับร้อยเดียวฟรีส่งแบงค์สิบไม่ผ่านใช้ครับ แบงค์สิบนะครับไม่ผ่านใช้ครับร้อยเดียวฟรีส่งครับอ่าเป็นการขอบพระคุณเพื่อนๆที่สละเวลานะครับเข้ามาเที่ยวในไลฟ์นะครับเข้ามาเที่ยวชมในไลฟ์นะครับติก็ปล่อยให้นะครับที่ร้อยเดียวฟรีส่งเฉพาะเพื่อนๆที่กดติดตามเท่านั้นนะครับอ่าเฉพาะเพื่อนๆที่กดติดตามเท่านั้นนะครับร้อยเดียวฟรีส่งครับร้อยเดียวฟรีส่งรับดันหนึ่งมาเลยครับแคปภาพดันหนึ่งนะครับร้อยเดียวฟรีส่งครับอ่าแล้วติดต่อแบบไหนเป็นคำถามที่น่ารักมากครับขออนุญาตปักหมุดก่อนนะครับแล้วติดต่อขอบพระคุณดอกไม้งามๆสองดอกนะครับอ่าเพื่อนๆถามว่าแล้วจะติดต่อกันอย่างไรนะครับอยากได้ครับร้อยเดียวฟรีส่งแคปภาพดันหนึ่งมาเลยครับอยากได้ก็คือกดแคปภาพไว้เลยครับแคปภาพนะครับแล้วก็ดันหนึ่งเข้ามานะครับแคปภาพแล้วกดเลขหนึ่งมาเลยครับเฉพาะเพื่อนๆที่กดติดตามเท่านั้นนะร้อยเดียวฟรีส่งครับร้อยเดียวฟรีส่งครับให้เพื่อนๆขอบพระคุณมากครับดันหนึ่งมาสิบสี่ท่านแล้วนะครับรับที่สิบสี่ท่านแล้วนะครับอ่าร้อยเดียวฟรีส่งนะครับลายน้ำเส้นไมโครฟิล์มจะได้จริงสิบห้าท่านแล้วนะครับตอนนี้นะครับรับที่สิบห้าท่านแล้วนะครับสิบหกท่านแล้วนะครับสิบหกท่านแล้วสิบเจ็ดท่านแล้วนะครับร้อยเดียวฟรีส่งครับร้อยเดียวฟรีส่งครับรับสิบเจ็ดท่านสิบแปดท่านแล้วครับสิบแปดท่านแล้วนะครับร้อยเดียวฟรีส่งครับของแท้ครับเพื่อนๆของแท้เอาไปเข้าธนาคารได้เอาไปจ่ายได้จริงนะครับร้อยเดียวฟรีส่งนะครับเป็นการขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับที่สละเวลานะครับเข้ามาเที่ยวในไลฟ์ของเราแล้วกันนะครับร้อยเดียวฟรีส่งนะครับร้อยเดียวฟรีส่งครับเพื่อนๆร้อยเดียวฟรีส่งนะครับร้อยเดียวฟรีส่งครับเพื่อนๆขอบพระคุณมากๆครับตอนนี้รับกันอยู่ที่สิบแปดท่านแล้วนะอืม เป็นการขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับสิบเก้าท่านแล้วนะครับร้อยเดียวฟรีส่งนะครับร้อยเดียวฟรีส่งเฉพาะเพื่อนๆที่กดติดตามเท่านั้นนะครับให้ให้ครับร้อยเดียวฟรีส่งครับขายให้แค่ร้อยเดียวแล้วติก็ฟรีส่งให้ด้วยขายให้ร้อยเดียวแล้วก็ฟรีส่งเป็นของแท้นะครับร้อยหนึ่งฟรีส่งเนี่ยเป็นของแท้นะครับเห็นไหมครับมีลายน้ำกับเส้นไมโครฟิล์มกันแบบเนี้ยมีลายน้ำกับเส้นไมโครฟิล์มแบบเนี้ยอ่าเป็นการขอบพระคุณเพื่อนๆว่าทำไมขายราคานี้เป็นการขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับเป็นการขอบพระคุณเพื่อนๆเนาะที่เข้ามาดูไลฟ์ของเรานะครับเป็นการขอบพระคุณเป็นการ thank you ว่าเรามาได้มาเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับเราได้มาเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับขายให้ครับร้อยเดียวฟรีส่งสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามครับอ่าเพื่อนๆที่อยากได้แคปภาพดันหนึ่งมานะครับยี่สิบท่านแล้วนะครับตอนนี้ยี่สิบท่านแล้วนะครับรับนะรับยี่สิบท่านแล้วนะครับวิธีการนะครับ แบงค์บาทใจเย็นครับเดี๋ยวเอามาเล่นครับเดี๋ยวค่อยเอามาเล่นนะครับเพื่อนๆร้อยเดียวฟรีส่งของแท้นะครับไม่ผ่านการใช้งานครับสวยมากครับอ่าร้อยเดียวครับฟรีส่งเป็นการขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมไลฟ์นะครับเพื่อนๆว่าเราจะปิดยอดอย่างไรนะครับวิธีการปิดยอดคือเพื่อนๆกดติดตามเนาะเข้าหน้าโปรไฟล์จะมีให้จิ้มลิงก์นะครับยี่สิบเอ็ดท่านแล้วนะครับยี่สิบเอ็ดท่านแล้วนะครับที่มารับนะครับ ร้อยเดียวฟรีส่งครับตอนนี้นะครับรับที่ยี่สิบเอ็ดท่านแล้วนะครับแคปภาพดันหนึ่งมาเลยเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการรับนะครับเพราะว่าเป็นกดติดตามแล้วมาเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะแบ่งของดีๆสวยๆนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับแบ่งของดีนะแบ่งของดีแบ่งของสวยให้กับเพื่อนๆนะครับแคปภาพดันหนึ่งมาเลยครับคุณดอกไม้ครับขอบพระคุณนะครับคุณดอกไม้ครับรับนะครับแคปภาพปุ๊บดันหนึ่งมาเลยครับของแท้นะครับร้อยเดียวฟรีส่งนะครับร้อยเดียวฟรีส่งนะครับร้อยเดียวแล้วก็ฟรีส่งนะครับแคปภาพดันหนึ่งมาเลยเพื่อนๆท่านไหนจะรับนะไหนๆก็มาเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับไหนๆก็มาเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับกดติดตามกันแล้วเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับ อย่าลืมเป็นเพื่อนกับตีนะครับอย่าลืมเป็นเพื่อนกับตีราคานี้ให้เฉพาะเพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์นะครับอ่าราคานี้จะให้เฉพาะเพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์นะครับเท่านั้นนะครับอ่า ที่อยู่ด้วยเดี๋ยวค่อยบอกครับเดี๋ยวค่อยบอกนะครับต้องชำระยอดให้กับบริษัทยิ่งเจริญออกรุ๊ปก่อนนะครับต้องชำระยอดให้กับบริษัทนะครับยิ่งเจริญออกรุ๊ปก่อนนะครับ วิธีการนะครับวิธีการปิดยอดนะครับวิธีการปิดยอดคือเพื่อนกดติดตามนะ แล้วเข้าไปจิ้มลิงก์เข้าไปจิ้มลิงก์นะครับคือเข้าหน้าโปรไฟล์แหละเข้าหน้าโปรไฟล์เสร็จนะครับแล้วก็ไปจิ้มลิงก์เลยนะครับมาครับก่อนลงไลฟ์นะครับอีกสองนาทีเราขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะครับอีกสองนาทีนะครับขออนุญาตลงไลฟ์เพื่อนๆที่ต้องการรับนะร้อยเดียวฟรีส่งนะครับติดขายให้ร้อยเดียวฟรีส่งเฉพาะเพื่อนๆที่กดติดตาม แคปภาพดันหนึ่งอ่าแคปภาพแล้วก็กดหนึ่งเข้ามานะครับเฉพาะเพื่อนที่กดติดตามเฉพาะเพื่อนๆที่อ่าแคปภาพแล้วแล้วก็กดหนึ่งเข้ามานะครับยี่สิบเอ็ดท่านนะครับยี่สิบเอ็ดท่านแล้วนะครับที่รับไปนะครับรับนะครับอ่าแคปภาพดันหนึ่งมาเลยครับเพื่อนๆครับสองนาทีสุดท้ายนะครับก่อนลงไลฟ์นะครับใครรับนะครับตอนนี้ ยี่สิบเท่าไหร่ละยี่สิบสามท่านแล้วนะครับรับที่ยี่สิบสามท่านแล้วนะครับแคปภาพดันหนึ่งมาเลยครับเพื่อนๆแคปภาพและดันหนึ่งมาเลยครับรับนะครับยี่สิบสี่ท่านแล้วครับอ่ายี่สิบสี่ท่านแล้วนะครับแคปภาพดันหนึ่งขอบพระคุณครับยี่สิบห้าท่านแล้วครับยี่สิบหกท่านแล้วนะครับอ่า ยี่สิบหกท่านแล้วนะครับยี่สิบเจ็ดท่านแล้วนะครับร้อยเดียวฟรีส่งครับร้อยเดียวฟรีส่งนะครับแคปภาพดันหนึ่งเข้ามาเลยครับแคปภาพนะครับดันหนึ่งมาเลยครับร้อยเดียวฟรีส่งนะครับ อ่าเพื่อนๆถามว่าไปที่สีเขียวหรือสีฟ้าใช่ไหมครับสีเขียวดีกว่านะครับอ่าจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มนะครับก็คือกดติดตามเข้าหน้าโปรไฟล์เนาะกดติดตามนะครับเข้าหน้าโปรไฟล์นะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวรับนะครับโอเค โอเคตอนนี้นะครับเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับตีจะแนะนำนะ วิธีการที่ว่าให้เพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆนะครับอ่าให้เพื่อนๆแบบนี้มาได้ก็คือให้เพื่อนๆกดติดตามครับเข้าหน้าโปรไฟล์เนี่ยจะมีวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับจะมีวิธีที่หนึ่งด้วยแล้วก็วิธีที่สองวิธีที่สองก็คือจิ้มลิงก์เข้ามาเลยนะครับเพื่อนๆถนัดวิธีที่หนึ่งนะไปดูคำแนะนำตัวตรงนี้แหละไปดูคำแนะนำตัวนะครับไปดูคำแนะนำตัวตรงกลางนี่แหละเพื่อนๆถนัดวิธีที่หนึ่งก็ไปทางวิธีที่หนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆถนัดวิธีที่สองนะครับก็ไปวิธีที่สองนะครับตอนนี้ขออนุญาตลงไลน์แล้วนะครับอ่าเพื่อนๆนะครับ อ่ากดติดตามเข้าหน้าโปรไฟล์นะครับกดติดตามนะเข้าหน้าโปรไฟล์ไปดูคำแนะนำตัวจะมีวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองนะครับจะมีวิธีที่หนึ่งนะครับกับวิธีที่สองนะครับอ่าโอเคนะครับขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับทุกๆท่านนะครับตอนนี้รับอยู่ประมาณนะครับยี่สิบห้าท่านนะครับร้อยเดียวฟรีส่งนะครับแคปภาพดันหนึ่งเข้ามาเลยนะครับขอบพระคุณมากๆครับแคปภาพดันหนึ่งมาแล้วนะครับก็กดติดตาม เข้าหน้าโปรไฟล์ นะครับกดติดตามปุ๊บเข้าหน้าโปรไฟล์นะครับมีวิธีที่คำแนะนำตัวจะมีวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองนะครับพร้อมแล้วก็มาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะครับนี่เป็นการราคาขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับราคานี้เป็นราคาขอบพระคุณเพื่อนๆร้อยเดียวฟรีส่งครับกราบขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับคิดสิ่งใดนะครับสมความปรารถนาทุกประการนะครับเพื่อนๆสาธุสาธุครับ